คือบ้านโพสง่าตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดม จังหวัดเกาอุบลลำกะดีพ่อควรบ่แม่นเงืองหางเองเสียงบักได้คุยคุยถุยบักได้งอนงอนยันเตจอนผาแลนว่าตูน หา โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ